สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาผสมดินอีกแล้วนะคะ ดินของบ้านไร่วังพยอมก็จะมี ในวันนี้นะคะ ดินที่ผสมก็คือดินสามส่วนนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับ สามส่วนนะคะ แล้วก็จะมี แกลบดำหรือว่าแกลบที่เราเผาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สองส่วนนะคะ แล้วก็เป็นขี้วัวเก่าตากแห้งนะคะ ที่แช่น้ำแล้วก็ตากแห้งนะคะ หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็จะผสม ถ่านชาโค แบบนี้นะคะถ่านที่ เผาด้วยไม้ไผ่นะคะ แล้วก็บดนะคะ หนึ่งครึ่งส่วนนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเชื้อ ไตรโคเดอร์มานะคะ ที่ ตักมาเพื่อจะ ผสมน้ำนะคะ เพื่อไปลดในดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลดที่ดินผสมกันนะคะ มีหลายหลายคนนะคะ ถามบ้านไร่วังพยอมนะคะว่า ทำไมถึงมาลดในนี้ทำไมไม่ลดในกระถาง บอกว่า คือเราลดเพื่อปรับสภาพดินเพราะดินนี้เราไม่ได้ใช้เลยนะคะ เราจะหมักไว้อีกประมาณ เจ็ด ถึงสิบวันหรือบางครั้งก็เป็นเดือนเลยนะคะ กว่าเราจะได้ใช้นะคะ เราจะลดไว้แล้วเราก็ จะคุ้ยกลบ เคล้าให้ทั่ว แล้วก็ใช้ผ้า หรือว่าถุงปุ๋ยแบบนี้นะคะ คลุมไว้แบบนี้นะคะ ก็จะรอไว้อีกประมาณ ห้าวันเจ็ดวันหรือบางครั้ง ถ้าเรามีที่เราผสมไว้แล้ว เราก็จะยังไม่ได้ ใช้นะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนสองเดือนนะคะ จนกว่าจะใช้กองเก่าหมด เราก็จะมาใช้กองใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อ เราลด เชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ เพื่อปรับปรุงดิน หรือเราจะใส่ปูนขาวปนลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ใส่นะคะ ก็จะใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาหรือน้ำปูนใสลด ในกระถางต้นไม้ ถ้า เราชำต้นไม้แบบนี้นะคะ ก็จะผสมน้ำลดเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ชำใหม่นะคะ ก็คือเป็นบอนที่ เขาใบไม่สวยก็ตัดให้เหลือแต่เง่าเลยนะคะ แล้วก็เอามาใส่กระถางไว้แบบนี้นะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะ ว่าจะไปรอดหรือไม่รอดนะคะ แถบทางนี้ก็จะเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่เราขยายใหม่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคุย กลับกองนะคะ สำหรับกองนี้นะคะที่เรา ผสมและก็กลับกองไว้นี้นะคะ เราจะใช้ได้ประมาณสองร้อยกระถางนะคะ กระถางแปดนิ้วหกนิ้วนะคะ ดินของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นดินชุ่ม แต่ไม่แฉะนะคะ คือน้ำสามารถไหลผ่านได้อย่างสะดวกนะคะ เหนื่อย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ผสมดิน เตรียมไว้ลงพืชใหม่ ในกระถางหรือว่าในการ เพาะชำต้นไม้ ชุดใหม่ที่จะมานะคะก็คือ เป็นกิ่งตอนทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ